สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ย่านพหลโยธินนะครับห้างที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับเป็นชั้น 4 ของศูนย์การค้ายูเนี่ยนมอลล์นะครับบอกเลยว่าห้างนี้เนี่ยร้านอาหารเยอะมากแต่ว่าผมเจอร้านเด็ดอยู่ร้านหนึ่งที่ตอนแรกเนี่ยเขาจะขายแบบกินต่อชิ้นนะครับแล้วแต่จานนะครับผมก็คือว่ากินเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นแต่ว่าผมเหลือไปเห็นว่ามีบุฟเฟ่ด้วยน่าสนใจเลยทีเดียวตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ไม่ใช่ร้านนี้นะฮะร้านนี้กินไปแล้วนะครับ เราอยู่ที่ร้านสุกี้มังกรนะครับร้านนี้เนี่ยแน่นอนว่าก็จะเป็นสไตล์จีนๆมาแล้วเป็นแนวมาล่านะครับแล้วก็สาขาจริงๆก็เห็นเยอะเหมือนกันนะไม่ได้มีแค่ที่นี่นะครับผมก็เคยเห็นมาบ้างอย่างเดอะสตรีทรัชดาก็มีนะครับถ้าจำไม่ผิดนะคือถ้าเกิดว่าสาขามันยังอยู่นะวันนี้เราก็จะลองมาทานแบบบุฟเฟ่ดูนะฮะดูซิจะคุ้มไหม เพราะว่าราคาปกติเนี่ยมันจะต้องกินเป็นถาดกินเป็นไม้ๆอย่างเงี้ยคือกินเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นนะครับมาเทียบกันกับราคาบุฟเฟ่ว่ามันจะคุ้มกว่าหรือเปล่าเฮ้ยมันก็น่าจะคุ้มแหละโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าร้านไปเลยครับผม ไปเลยฮะไปเลยฮะนะครับก็มากินกับเพื่อนเหมือนเดิมนะครับสองที่ครับตรงไหนได้บ้าง
นั่งตรงนู้นดีกว่าไหมที่มันไม่มีคน
เอาตรงที่คนน้อยๆพี่มุมเหรอ ได้ไหมฮะมุมในเลยโอเคแม่เหลือไปเห็น ไอศกรีมนะฮะเครื่องดื่มนะฮะเพียบ
เนี่ยแล้วแต่เธอเลยจะเลือกอะไร
แต่ผมโต๊ะในเลยผมโต๊ะในเลยเป็นแบบโต๊ะเดียวนะครับผม อาหารเนี่ยเขาจะมาแบบว่าเป็นสายพานอยู่แล้ว ซุปเลือกได้หนึ่งหรือสองสองใช่ไหม ต้องเลือกซุปก่อน เลือกซุปก่อนถ้าเป็นหม่าล่านี่เลือกแบบเผ็ดน้อยได้ไหมครับ งั้นผมเอาหม่าล่าเผ็ดน้อยกับซุปธงครับ โต๊ะนี่เป็นแบบโต๊ะสปริงด้วยนะก็มานั่งที่โต๊ะก็จะมีนี่นะครับถ้วยนะครับช้อนนะครับแล้วก็ที่ตักนะครับผม มีตะเกียบ แล้วก็มีจาน มีชื่อร้านด้วยสุกี้มังกรนะครับ ว้าวเท่าที่สอบถามพนักงานนะครับเขาบอกว่าไม่จับเวลา นี่แต่เดี๋ยวมาดูว่าหลังจากกินเสร็จแล้วเนี่ยราคา2คนนะครับจะเป็นเท่าไหร่นะครับโอ้แต่บอกเลยว่าลายอาหารนี่เด็ดเด็ดบอกเลยว่าเด็ดเดี๋ยวเราให้ดูที่เป็นสายพานดีกว่าโอ้โหนี่แหละมันจะประมาณนี้แหละทุกคน เราถ่ายแบบไม่ติดหน้าใครนะครับ ดูจากตรงเคาน์เตอร์นะครับเห็นปะเรากินแบบ à la carte ก็ได้ สั่งเป็นไม้เป็นจานแล้วก็ราคาเนี่ยจะคิดตามสีแต่ว่าบุฟเฟ่ตัวนี้เขาบอกว่ายังไม่รวมเครื่องดื่มนะฮะเครื่องดื่มจะต้องสั่งแยกแบบว่าจะเอาน้ำอัดลมน้ำเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องสั่งแยกนะครับก็สำหรับคนที่อาจจะกินไม่ได้เยอะมากก็อาจจะสั่งเป็นเดี่ยวๆก็ได้ครับเรารู้สึกว่าน่าจะกินเยอะ <laughs> เอาเป็นบุฟเฟ่ดีกว่าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของครัวนะครับ นี่คุณผู้ชมอาจจะยังเห็นไม่ชัดนะครับซุปที่ผมเลือกไปจะเป็นหม่าล่าอันบนนะฮะเผ็ดไม่ชาแล้วก็ผมสั่งเป็นซุปธง
อ๋อสองอัน
มันเลือกได้2ซุปนะฮะจริงๆน้ำจิ้มมันก็อีกราคานึงแหละแต่ว่าเราเป็นบุฟเฟ่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวมาดูราคาตอนท้ายอีกทีมันจะโดนไปเท่าไหร่นะฮะ โอ้โห เยอะมากเยอะมากเราสามารถหยิบได้ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวรอดูตอน หม้อต้มมานะฮะรอหม้อต้มมาแป๊บหนึ่ง ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเพราะว่าหม้อนี่อยู่ข้างล่างเห็นว่ามันจะเป็นหลุมอย่างเงี้ยโอ้โห ตัวนี้ก็จะเป็น หมาล่าเผ็ดน้อยที่เราสั่งไปอันนี้เป็นซุปทงคัตสึก็คือซุปกระดูกหมูนั่นแหละถ้าเข้าใจไม่ผิดนะตรงใต้โต๊ะนะครับเขาจะมีปุ่มให้กด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกดปรับอุณหภูมิได้คล้ายๆไปกินสุกี้เจ้าดังนะฮะก็จะเป็นหม้อต้มอัตโนมัติอะไรเงี้ยแล้วก็เลือกอุณหภูมิได้สักพักมันก็จะเดือดนะครับ <laughs> หยิบมาก่อนเลย คือหยิบมาเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลยนี่หยิบได้หมดเลย อันนี้จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะก็คือว่าหยิบได้เลยนะครับหยิบไม่หมดนะหยิบไม่หมด เดี๋ยวแล้วเอาประมาณนี้ก่อน ก็ได้มุมดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งตั้งไว้ตรงนี้เห็นสายพานด้วยนะโอเคเริ่มเลยดีกว่าโอ้แข็งโป๊กเลย อันนี้เราน่าจะเรียกว่าเป็นหมูสไลด์ หมูสไลด์ชาบูปกติแต่ทีนี้เนี่ยกระบวนการเรายังไม่จบนะฮะไม่ใช่ว่ากินได้เลยนะ เรายังไม่ทำน้ำจิ้มเลยเราต้องไปทำที่เคาน์เตอร์ อันนี้ก็ ต้มไปก่อน โอเคตอนนี้เหมือนว่าเราจะต้องไปทำน้ำจิ้มก่อนเรายังไม่ทำน้ำจิ้มแล้วจะมาด้วยกันเลยไหมล่ะฮะหรือให้ผมทำไปให้
เดี๋ยวถือไปช่วยเธอทำหมายถึงว่า
เอางี้พี่ถือกล้องให้ผม มาเลยครับผมมาเลยมาเลย เครื่องดื่มในตู้แช่ ไม่รวมน้ำ refill อันนี้คือต้องบวกเพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เราก็คงจะต้องกินแบบนี้แหละถูกไหมคงไม่หยิบเป็นกระป๋องแบบนี้
เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้เราไปน้ำจิ้มก่อน
โทษนะครับถ้าเกิดว่าเราจะกินน้ำแล้วก็คือว่าเราเลือกเป็น refill เลยก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับเป็น refill ก็ได้ครับหรือว่าเป็นแบบขวดก็ได้ครับ
ถ้าหยิบเป็นขวดก็จะคิดแยกตามขวด
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเป็น refill ก็คือบวกอีก39
บุฟเฟ่ต์จะไม่รวมแค่เครื่องดื่มครับ
ก็คือราคา refill ต่างหาก
ใช่ครับ
โอเค แล้วน้ำจิ้มนี่คือทำตรงนี้ นี่นะครับผม อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้น่าจะเป็น น้ำแข็งที่ใส่น้ำ refill ก็คือตรงนี้มาเลยเราจะทำสูตรของเราก่อนเอาจากประสบการณ์เราก็ไม่รู้สูตรเป๊ะๆหรอก <laughs> เฮ้มันต้องเริ่มจากอะไรก่อนนะต้องเริ่มจากซอสดำ ซอสสีดำซอสเปรี้ยวจิ๊กโชอ๋อจิ๊กโช ใส่ดีไหมจิ๊กโช เปรี้ยวๆแต่ว่าที่ต้องใส่แน่ๆคือพวกซอสหอยเอยซีอิ๊วอย่างเงี้ยต้องใส่ไม่มีสูตรตายตัวนะทุกคนแล้วแต่ว่าทานเค็มทานเปรี้ยวทานเผ็ด แล้วแต่นะครับเราก็จะเริ่มด้วยหอยนางรมแน่ๆ มันแล้วแต่ความชอบนะก็ไม่มีผิดไม่มีถูกกะว่าตักครั้งเดียวไม่ต้องมาตักเพิ่ม อันนี้เดาว่าซีอิ๊วแน่นอน ป้ายมันหายไปแล้ว ซีอิ๊ว
ผิวขาวอ่ะ
ง่วนเชียงหรือว่าภูเขาทองอะไรประมาณนี้แล้วก็ซอสงาต้องใส่ เพิ่มความหอมความมัน สักช้อนหนึ่งก็ได้แต่ว่าใครที่ไม่ถนัดกินน้ำจิ้มหมาล่านะครับ กินเป็นน้ำจิ้มสุกี้อย่างเดียวก็ได้อันนี้ไม่ต้องผสมอะไรเลยเพราะว่าทุกคนก็รู้จักอยู่แล้ว นะไม่มีอะไร แล้วก็อ่ะเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงใส่มะนาว นิดเดียวนะนิดเดียวแล้วก็จะเป็นพริกน้ำมัน ไอเนี่ยแหละตัวเพิ่มความเผ็ดผักชีก็ใส่ได้ ผมชอบผักชีนะหอมๆคนญี่ปุ่นก็ชอบนะผักชี ต้นหอมจ้า ใส่ไปเลยจ้า กระเทียมจ้า บัก ตอนนี้คือไม่มีความเป็นของเหลวแล้วนะฮะเพราะว่ามีแต่อะไรไม่รู้เต็มเลย อุ้ยซอสเห็ดเหรอ ขอดมกัน ลองดู ซอสกระเทียมก็มา เดี๋ยวใส่ไปใส่มากลายเป็นว่ากินไม่ได้ผงชูรสชอบไหมเราไม่ใส่อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆน้ำตาลทรายแดงป่ะเดี๋ยวทรงนั้นอันนี้น้ำตาลทรายขาว อันนี้ก็เกลือแน่ๆเลยเกลือ น้ำมันงาต้องใส่เด้ป้ายมันเลือนๆน้ำมันงาน้ำมันงา <laughs> ใส่นิดนึง ก็อร่อยนะชอบ แล้วก็อย่าลืมงาขาว <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าสูตรนี้ สำหรับผมคิดว่าพอแล้วเดี๋ยวดูของพี่เขาที่ไม่กินเผ็ดนะฮะดูเขาจะใส่อะไรบ้าง เวอร์ชันคนไม่กินเผ็ดนะครับดูเขาจะใส่อะไรบ้างมีใส่จิ๊กโฉฮะ แสดงว่าชอบเปรี้ยว
ไม่หรอกใส่ไปงั้น
ซีอิ๊วก็มา
สรุปก็คือกินไม่ได้ไม่แพ้กัน
ซอสหอยก็ต้องมี ไม่ใส่ไม่ได้ กระเทียม มันมีความเผ็ดหรือยังอ่ะพี่
ไม่ได้อยากกินเผ็ดจ้า
<laughs> นี่เรา
พอแล้วแค่นี้แหละ
มีพริกป่นมาล่าด้วยนะพี่
แค่นี้แหละพอแล้ว
เอาเหรอแค่นี้เหรอผักไม่โรยหน่อยนะซอสงานี่ต้องใส่
แค่นี้แหละ
ไม่ใส่ไม่ได้โอ้โหใส่น้อยเกิน ไหนขอดูถ้วยหน่อย <laughs> กินแบบน่ารักมูมิมูมิ นี่ของเรา โอ้โหองค์ประกอบเยอะมาก
เอามาเจอกันคือคนละเรื่อง
อันนี้เรากดเป็นชามะนาวลิปตัน ดี ทานแล้วนะฮะจริงจังแล้วนะฮะมา คือหม้อมันอยู่ในหลุมเลย <laughs> ต้องประณีตนิดนึง ขวด ใส่ในซุปกระดูกหมูเขาเรียกว่าซุปทงคัตสึนี่หมูที่เราต้มไว้นานมาก น่าจะเปื่อยดี ทาลิ้นเล็กน้อยไม่ค่อยเผ็ดไม่ค่อยเผ็ดจริง โอเค นี่ ท้องปลาแซลมอนจ้า ของดีของดีอันนี้แนะนำ สุกเร็วห้านี้หยิบได้เลย นี่ผักไว้รอ แต่ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นเนื้อวัวป่ะนะเพราะมันสีมันแดงมาก แดงแป๊ดเลย
น่าจะใช่
ถ้าหมูมันจะชมพูชมพูกว่านี้ แล้วก็ใส่มันทั้งสองซุปเลยก็ได้ จะหยิบผักดีไหมอาจจะไม่หยิบเลยก็ได้แล้วแต่ <laughs> เอาให้คุ้มไปเลยอะไรเงี้ย น้ำจิ้มสูตรเด็ดปรุงเอง <laughs> แต่ทางร้านนะเขาจะมีสูตรให้ นะฮะจริงๆเขามีสูตรให้อยู่มีแบบว่าในป้าย เลยได้อยู่ได้อยู่ แต่รู้สึกว่า จะขาดรสหวานไปเพราะเราไม่ใส่น้ำตาลเลย ซึ่งก็ไม่เป็นไรถือว่า ลดน้ำตาลเพื่อสุขภาพที่ดี เดี๋ยวกินน้ำชดเชยเอาก็ได้น้ำตาลนะไม่เป็นไรหรอกไม่ใส่ไม่เป็นไรแต่ว่าความมันเขานี่โอ้โหสุดยอดนะ เพราะว่าใส่น้ำมันงานี่แหละ เนี่ยอันนี้เอาบ้างก็ได้เนี่ย ผักบุ้ง เป็นผักที่เรารู้สึกว่ากินง่ายที่สุดแล้วโอ้เขาหั่นมาแล้วอ่ะ ดีดีดี ไม่ต้องหั่นเอง หมดปัญหาน้ำซุปกระเด็นโดนเสื้อเพราะว่าหม้ออยู่ลึกมาก เข้ากันเข้ากัน ฟองเต้าหู้ทอด อันนี้ก็ของเด็ด เวลามากินพวกมาล่าเนี่ยต้องสั่ง เดี๋ยวถ้าเป็นบุฟเฟ่ก็ต้องหยิบเขาซีลมาดีนะ กันอากาศเข้าอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะไปเลอะอย่างอื่นเนาะ ปูอัดก็นุ่มๆ โอ้เนี่ยมีทะเลด้วยมีหอยด้วย มีหมูเด้งด้วย แล้วก็ ปลาดอลลี่ก็มีแล้วก็น่าจะมีไอ้ประเภท แมงกะพรุนปะ คล้ายๆแมงกะพรุน ที่ผมหยิบมาน่าจะเรียกว่าหมูชาชูนะ ทีนี้เราก็จะใส่หมูสไลด์นี่แหละ แต่มีความเป็น3ชั้น ด้วยนิดๆมันแทรกเยอะมาก ผักกรอบๆนะฮะ น้ำจิ้มเราเป็นสูตรไม่หวานเพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยรอกินน้ำตาลกับเนี่ยกับเครื่องดื่มก็ได้ ชามะนาว เฮ้ย เขาเรียกว่าเต้าหู้นี่แหละ เต้าหู้ปลามั้งเน้นหนึ่งเอามาชิมหน่อย เห็ดเข็มทองจ้า คนไม่กินเผ็ดสั่งซุปอะไรบ้างครับ
ส้มกล้ามกับ
ดำกับ
เห็ดหอม
เห็ดหอม ใสๆ ลิ้นชาจริง ขนาดว่าไม่ค่อยเผ็ดนะมันก็ถือว่าเป็น signature อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะพลาดหมูเด้ง เอาซะหน่อย โอเคเดี๋ยวเราใส่ท้องแซลมอนลงไป เฮ้ย ใส่ลงไปเลย ต้มให้มันสุกประมาณนึงนะฮะ อันนี้เนี่ยวิธีกินของเราก็คือว่าเราจะจุ่มน้ำไปเฉยๆแล้วก็กินเลย ปึ๊บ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  ดิฟอย่างรวดเร็วแล้วก็ มันทอดมากรอบๆอยู่แล้ว นะครับคือหมายความว่าเราจุ่มให้มันพอสุกนิดนึงแต่จริงๆมันก็ทอดมาแล้วแต่มันอาจจะเย็นไงเย็นแล้วก็จุ่มน้ำเล็กน้อยให้มันร้อนๆ แล้วบางทีเราก็นี่จุ่มน้ำจิ้มนะฮะ จุ่มน้ำจิ้มด้วย ดี อะไรอ่ะ พี่ลองดูดิผมเดาว่ามันฝรั่ง
น่าจะ
แต่ถ้าไม่ใช่ก็ <laughs> เป็นแบบว่า
ไม่เป็นไรก็แบ่งมาก็ได้ยังไม่ต้องเอาลงหมดเธอก็ลง
เป็นฟักธรรมดาอะไรเงี้ย
เออจะเป็นฟักค่ะ
<laughs> หวังว่าจะเป็นมันฝรั่งเพราะว่าเราชอบกินมันฝรั่งตอนนี้ซุปเริ่มแห้งนะต้องให้เขามาเติมซะหน่อยเราเรียกพนักงานแล้ว ซุปทงคัตสึ ทงคัตสึ
กับน้ำดำครับ
คลิปที่เรามาถ่ายเนี่ยเราถือว่าจริงใจ เพราะว่าเราก็จ่ายเองกินเองจ่ายเองไม่ได้ดีลกันว่าแบบเฮ้ยวันนี้จะมาขอถ่ายรายการนะครับอันนี้คือตั้งใจมากินอยู่แล้วนะฮะเพราะบางทีนี่อาจจะมีขอสปอนเซอร์ขอกินฟรีได้ไหมครับ <laughs> อันนี้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรวัตถุดิบที่ผ่านตาผมไปเนี่ยมันน่ากินทุกอันเลยนะเอาจริงเนี่ยขนาดเลือดยังน่ากินอ่ะ <laughs> แต่แล้วเดี๋ยวคนชอบนะเมื่อกี้พนักงานมาเติมซุปเรียบร้อย น้ำจิ้มนี่มันมากเพราะว่าเติมเองนะน้ำมันงา อย่างชอบ พี่ลองจิ้มของผมได้นะ ไม่เผ็ดไม่เผ็ด พูดจริงคนจริงใจนี่ไงต้มเสร็จ มันจะเปลี่ยนเป็นสีดำ เนื้อวัวแน่ๆเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยเอาให้มันโดนน้ำเนี่ยโอเคโอเคโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วพี่จะบอกว่าติดใจปรุงให้พี่หน่อย มันเลยใช่ไหมฮะ <laughs> ชาหน่อยหน่อย
มันเยิ้ม
ไม่เผ็ดเนาะไม่เผ็ดเนาะ
ไม่เผ็ดก็แค่ขึ้นจมูกเอง
<laughs> โอเค
ไม่เผ็ดเลย
เพราะอย่าลืมว่าเรามีความเผ็ดจากน้ำซุปอยู่แล้ว แต่ยิ่งเผ็ดซ้ำเผ็ดซ้อนเข้าไปอีกมันจะกินไม่ได้ ดูเต้าหู้ทอดสิ มีไส้ข้าวโพดด้วยนะ มีเม็ดข้าวโพดข้างใน เนื้อวัวครับผม สไลด์มาบางกำลังดี เคี้ยวง่าย ผมไม่แน่ใจว่าสุกยังนะแต่ว่าขอชิมเลยแล้วกัน ดูยังแข็งๆอยู่ เราแค่อยากรู้ว่ามันคือมันฝรั่งใช่ไหม ผมว่าใช่ ใช่ใช่แต่ว่ามันยังไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่จะเอาลงไปต้มต่อ แต่อันเนี้ยน่าจะฟักแน่ๆเนี่ยฟักแน่ๆ เฉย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 กินบ่อยแล้วกับแกงจืด ฟักของจริงก็มี <laughs> ระวังจะหยิบผิดนะฮะ ขอดูท้องปลาหน่อยเซ ปลาแซลมอนอย่างเด โอ้ร้อนร้อน โอ้ เนื้อเขาเยอะอยู่นะ แล้วก็กัดไปนี่ก็โดนหนังด้วย หนังก็จะมีความกรอบๆนี่ มันคืออะไรพี่สามชั้นปะ โรยงาด้วย <laughs> คล้ายๆกับอันที่เคยหยิบไปแล้วแต่ว่าอันนี้ทรงสามเหลี่ยม แล้วก็ทางร้านก็จะมีเส้นหนึบ ด้วย จุ่มแป๊บเดียว แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็กินเลย ทางร้านเขามีเมนูไส้ด้วย แต่ที่เจอบ่อยๆเขาบอกว่าไส้เป็ด ไส้เป็ดนี่ของดี เพราะถ้าไส้หมูไม่น่าจะบางๆอย่างนั้นนะฮะ แต่ไส้หมูก็มันเห็นอยู่นะ หยิบจากซุปหมาล่าขึ้นมานี่ มีแต่เครื่องเทศติดมาด้วยยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เขายังนี่คน
ช่วยด้วย ช่วยผมที พลังงานไม่พอพลังงานไม่พอ มาแล้วมาแล้ว เรียกมาแล้ว ซุปหมาล่าเผ็ดน้อยครับ
เผ็ดน้อยนะคะ
ครับผม
อันนี้ อ๋อ เติมน้ำซุปนะคะ
ครับ
อันที่หนึ่งหรืออันที่สองคะ
น้ำมันพืชน้ำมันพืชเอาน้ำมันพืชครับ ถ้าเป็นน้ำมันพืชเนี่ย มันจะใสกว่านะในความเข้าใจผมนะน้ำมันวัวมันจะเข้มมากมันอาจจะมีความคาวหน่อยๆ ปั้นเป็นคำมาให้ดีมาก ลงง่ายเลยทีนี้ สามชั้นมีงาด้วย อันนี้คือหมูชาชู พอต้มไปแล้วมันก็จะไม่กลมๆแล้ว ชอบต้องกินเยอะๆอันนี้ เป็นหมูแบบสไตล์ญี่ปุ่นอันนี้ ก็นั่งยาวๆนะไม่จำกัดเวลานะครับจะลุ้นตอนคิดเงินนี่แหละ <laughs> ก็ยังไม่แน่ใจว่าน้ำ refill บวกกับค่าบุฟเฟ่ต์มันจะเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไอศกรีมรู้สึกว่าจะรวมไปด้วยนะเดี๋ยวลองไปตักมากินดู ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มกว่านะครับดูสิ่งที่เราหยิบไป ถาดขาวถาดดำนี่ทางร้านเขาคิด55บาทนะครับส่วนถาดแดงเนี่ย32บาทถาดเหลือง22บาทแต่ของเราเป็น บุฟเฟ่ บุฟเฟ่ก็แปลว่าหยิบเท่าไหร่ก็ได้ดูแล้วก็น่าจะคุ้มราคาที่จ่ายไปนะพวกไม้เสียบเนี่ยสีเขียว5บาทนะครับสีแดง10บาทแล้วก็สีเหลือง22ถ้ากินแยกไม้นี่เสียหายหลายบาทเหมือนกันเราก็เลยไปตักไอติมมาครับผม นี่ทางร้านเขาบอกว่าถ้าเป็น à la carte จะต้องจ่ายเพิ่ม39บาท แต่อันนี้น่า จะรวมไปเลยเป็นราคาบุฟเฟ่เลยช็อกโกแลต โอ้ดีอะ ของเนสเล่ด้วย เนสเล่ของแท้นะครับเพราะว่าเห็นในกล่องที่เขาแพ็คมาที่มันแช่ในตู้เป็นโลโก้ของเนสเล่เลยนะ คือถ้ากินได้เรื่อยๆก็คุ้มอ่ะบอกแค่นี้แหละไอติม มีหลายรสให้เลือกนะครับอันนี้ก็จะเป็นวานิลา choc chip แน่ๆนี่ว่ามันจะมี choc chip อยู่ข้างใน โอ้ โห รสนี้ไม่ต่างอะไรกับที่เราซื้อกับมอไซค์อ่ะคนขายไอติมอ่ะ นั่งทานได้เรื่อยๆครับไม่ต้องกดดัน สบายๆขอแค่ว่า อย่ากินเหลือ นะจ๊ะ ของเรานี่คือหยิบมาพอดีมากเกือบจะจุกเหมือนกัน อันนี้ให้ดูผลงานอีกรอบ ในหม้อของผมนี่มีแต่ซุปแล้วนะไม่มีเนื้อสัตว์อะไรแล้วสายพานก็ยังคงเป็นสายพานต่อไปลายอาหารก็วิ่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับต่อไปเราก็จะไปจ่ายตังค์แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมาสรุปตอนท้ายอีกทีว่าราคาเท่าไหร่กันนะแต่ผมเชื่อว่าคุ้มอยู่แล้วฮะถ้าเทียบกับการที่เราหยิบเป็นถาดเป็นถาดเป็นไม้อะไรเงี้ย เสร็จเรียบร้อยเรามากินช่วงที่ร้านน่าจะใกล้จะปิดแล้ว ประมาณนี้ไป ออกจากร้านกันนะครับผมตอนนี้เพื่อนผมเขาก็ จ่ายเงินอยู่นะครับ ร้านเปิดกี่โมงครับ
เปิด 11 โมง
พร้อมห้างเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปิด3 ทุ่มแล้วฮะ
สามทุ่มครึ่งค่ะ
3 ทุ่มครึ่ง
ใช่ค่ะ
3 ทุ่มครึ่งนะฮะตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่ม สักประมาณ3 ทุ่มนี้ก็ไม่รับลูกค้าใหม่แล้วใช่ไหม
ถ้าลูกค้ายังเข้าก็ยังรับอยู่ค่ะแต่ว่าต้องบอกลูกค้าก่อนต้องแจ้งก่อนค่ะว่านั่งได้ไม่เกินสามทุ่มครึ่ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคโอเคเรียกว่าถ้ามาช่วงร้านจะปิดนี่อาจจะกินไม่คุ้มเท่าไหร่นะ <laughs> พอนั่งได้แป๊บหนึ่งแต่แรกๆเนี่ยจำได้ว่าจะยังไม่มีประเภทบุฟเฟ่ต์นะครับเหมือนเขาเพิ่งมาเพิ่มที่เป็นบุฟเฟ่ต์ในช่วงหลังๆแล้วลูกค้าก็ให้ความสนใจเยอะขึ้นนะครับคนก็มาทานเยอะกว่าเดิมขอบคุณครับ นี่เราเห็นป้ายกระดาษบางๆนี่นะเราถึงเดินเข้ามานะ <laughs> ไม่เห็นป้ายกระดาษใบนี้นี่ไม่รู้มีบุฟเฟ่ต์หรือเปล่าร้านสุกี้มังกรที่ยูเนี่ยนมอลล์นะครับผมชั้น 4 นะฮะเรามาทาน2ท่านราคาก็369นะครับ2คนก็เลยเป็น738นะครับ738 บาท แล้วก็น้ำที่เป็นน้ำอัดลมชาลิปตันอะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วก็ผมเห็นมีเซเว่นอัพด้วยอันนี้ก็จะคนละ39 บาทที่เป็นน้ำ refill 2คนก็เป็น78 บาทรวมกัน2ท่านก็เลยเป็น816 บาท ตกคนหนึ่งก็400 408ก็ถือว่าดีกว่าซื้อแยกเป็นถาดยังไงคุณก็กินเกินเพราะอย่าลืมว่ามันจะต้องมีเนี่ยฮะเนี่ยซุปแยก แล้วถ้าเป็น2ซุปเนี่ยมันจะ69เลยนะน้ำจิ้มต่างหากอีก39นะครับก็แนะนำว่าใครที่เป็นสายกินจุอยู่แล้วเนี่ยก็จัดเป็นบุฟเฟ่ไปเลยงบประมาณต่อ1คนเนาะประมาณ400 บาท นะครับอันนี้ก็เป็นร้านแนะนำที่โอเคเลยโอเคเลยถือว่าอร่อยสุดยอดนะครับมันมีทั้งหมูเนื้อมันเห็นมีไก่ด้วยไก่เสียบไม้มีทะเลด้วยมีกุ้งหอยมีปลาหมึกด้วยก็ประมาณนี้สำหรับการมากินที่ร้านสุกี้มังกรแล้วครับแล้วก็ถือว่าเป็นคลิปที่เรามากินช่วงส่งท้ายปีคลิปนี้ก็อาจจะลงช่วงต้นปีแล้วไม่แน่ใจคุณผู้ชมก็น่าจะรู้แหละว่าคลิปปล่อยวันไหนเนาะครับผมไว้เจอกันใหม่กับการไปกินอาหารในร้านต่อไป <laughs> จะพาไปไหนติดตามได้ในช่องของเรานะครับ Tin in Town นี่อันนี้เป็นชื่อจริงๆแล้วชื่อช่องเราจริงๆแล้วสวัสดีปีใหม่ 2025 ครับผมสวัสดีครับ ยื่นมือมา bye bye คนดูหน่อยยื่นมือยื่นมือ <laughs> ไปแล้วจุ๊บจุ๊บ